เส้นพอกันดู มาสมทบกัน ก็ยอมติดขัดดูสัตว์
มันปล่อยวิ่งฝั่ง
มันมารวมอยู่นี่โอ้
มันปล่อยวิ่งฝั่งหมดนะ
มันอาจจะเปิดมาตั้งแต่อยู่พุ่นแล้วโคราชพุ่น ก็ติดคักโพด อย่ามาอีกเด้อเส้นนี้บัดนี้ ครั้งแรกที่มาเส้นนี้นะเทศกาล ก็แม่นเราไปเส้นชัยภูมิบัดนี้เราฮอดแปฮอดบ้านไผ่แล้ว อันนี้มาเส้นนี้เนาะบ่เคยบ่ค่อยมาเส้นนี้จักเที่ย
รู้ว่ามันเปิดฝั่งมันวิ่งแต่คนมันก็ดีมา
เอ
ไม่รู้เลยว่ามันเปิด
อ มันมารวมกันกับเส้นนี้แท้
ไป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 
ติดอย่างจัง ฟ้าวจวดฟ้าวจวด สิได้พากัน ไอ้พักผ่อน ขับรถอดหลับอดนอนกันแล้ว นะเอ้ผู้ใดไปไกลๆมาไกลๆเนาะขับรถเทศกาลก็พากันใจเอาว่าซั้น อืม มันก็คักโพด ก็ยอมติดคักมันบ่จวดจักเที่ยเนาะ ที่ไหนได้มันปล่อยเส้นนั้นออกมา แล้วก็ได้มันเพิ่งมาวางกรวยให้แล่นเท่านั้น ว่าก็จวดได้ปะ ยังนะ เปิดสองเส้น เปิดสองช่องทาง
รถมาไปแล้ว
มุ้ยสมุทรปราการไปทางบุญวะ หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวก็มารวมกันไปซื้อพี่ไม้หรอมั้งอุปกรณ์พี่ไม้เนาะ ที่ไหนได้มันไปเส้นไหนมันก็ติด ที่หลังก็มาวันที่หนึ่งแต่วันนี้บ่ติดแท้
เขาก็หยุดกันเมื่อวานนี้เขาทำงานวันสุดท้ายวันเสาร์
คนก็เริ่มออกมา
โอ้ยมัน ติดตั้งแต่ วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว
แม้ยี่สิบเจ็ดมันก็ติดนั่นแหละยี่สิบเจ็ดน่ะ ติดคือเก่ามันเจ้าของไปแล่นให้ก็จวดได้คราวเดียว ติดแฮงวันนี้ก็เอามารวมกันก็ติดคือเก่าบ้านนี้ปล่อยแบบ อืม